เราทำบุญทำกุศลแล้วถวายทานให้ผีให้เปรตแล้วเมื่อกี้น่ะถวายบังสกุลแล้วถวายให้ผีให้เปรตตอนนี้เราก็กรวดน้ำให้เปรตด้วย เอ๊ะก็หมายความว่า สมัยพุทธกาลนั่นน่ะพระเจ้าพรหมิสารกรวดน้ำทำบุญให้เปรตแล้วสังฆทานให้เปรตแล้วอุทิศให้เปรตแล้วตอนนี้พระพุทธเจ้าเราก็ ยะถาให้พระเจ้าพรหมิสารกรวดน้ำให้เปรต ให้เปรตตรงไหนยะถาให้ผีสับผีให้คนพอพระยะถากบรรจงเทน้ำลงพร้อมออกชื่อออกนามผู้ร่วงรับดับขันไปแล้วผู้ตายไปแล้วพอพระสัพพีก็วางน้ำพนมมือรับพรจากพระตอนนี้ยะถาให้ผีให้ผีตอนไหนตอนเปตานังเปตานังอุกปติก็หมายความว่า แปลตรงๆก็ให้เปรต แกรู้จักเปรตไหมล่ะเนี่ย ใครรู้จักบ้าง ไม่รู้จัก ถึงว่าหัวงอกหัวดำพาลูกพาหลานกราบผีกราบเปรตกันหมด ใจใจ โยมศาสนาอะไรกัน
ศาสนาพุทธ
ศาสนาพุทธข้างหลังศาสนาอะไร
ศาสนาพุทธจ้ะ
ศาสนาพุทธจุดธูปกี่ดอก
สามดอก
สามดอก เราศาสนาพุทธพูดเต็มปาก ไม่อายตัวเอง เราศาสนาพุทธจุดธูปสามดอกพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์กราบก็กราบสามครั้งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เข้าใจ แต่เราไปงานศพทำไมต้องไปจุดธูปดอกเดียวกันทำไม ไหนบอกศาสนาศาสนาพุทธ เราไปสัตไปจุดธูปดอกเดียวทำไมงานศพอ่ะ หน้าไม่อายบอกศาสนาพุทธหรือโง่ ศาสนาพุทธเราไปที่ไหนก็แล้วแต่ งานศพก็มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ตั้งพระพุทธรูปตั้งเป็นประธานอยู่ เราศาสนาพุทธเราก็ไปจุดธูปสามดอกกราบที่พระพุทธรูป เข้าใจจุดธูปสามดอกพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แต่ไม่ใช่ หัวงอกหัวดำยิ่งหัวงอกยิ่งโง่หัวดำก็โง่ พาลูกพาหลานไปจุดธูปดอกเดียวบูชาผีกันหมด แต่เราศาสนาพุทธนับถือพระศาสดาเป็นหนึ่ง แต่เราโง่ ดันไปกราบพญามารของพระเจ้า พวกผีพวกเปรตคือพญามารของพระเจ้า แต่เราศาสนาพุทธอย่าไปจุดธูปดอกเดียวอย่าไปไหว้ผีอย่าไปกราบผีมันคือพญามารของพระเจ้ามันจ้องทำลายศาสนาพุทธอยู่ตลอด พระพุทธเจ้านั่งอยู่ที่พุทธคยานั่งอยู่จะบรรลุก็ไม่บรรลุพวกผีพวกเปรตพวกพญามารมารบกวนร้องหวีดไหว้ รบกวนสมาธิพระพุทธเจ้าไม่ให้สำเร็จไม่ ตรัสรู้สักทีเพราะพวกผีพวกเปรตแต่เราโง่กันไปพาไปกราบผีกราบเปรตก็หมายความว่าใครเป็นผีเป็นเปรต แต่นี้บอกลูกบอกหลานไป พ่อแม่ลูกผัวที่เราตายไปเนี่ยไม่เว้นแม้แต่หลวงพ่อเนี่ย ตายแล้วเป็นผีเป็นเปรต จำไว้ พ่อแม่เราตายแล้วเขาก็ตัดญาติขาดมิตรกันไม่ใช่พ่อไม่ใช่แม่ไม่ใช่พี่ใช่น้องไม่ใช่ลูกผัวไม่ใช่ลูกใช่ผัวเราอยู่คนละภพคนละภูมิแล้วมีสติปัญญาคิดเอาตายแล้วเป็นผีเป็นเปรตไม่ใช่พ่อใช่แม่เราแล้วเข้าใจแต่เราโง่ เข้าใจปู่ย่าตายายก็พากันโบราณเขาถือเข้าใจไหม โบราณเขาถือคนไหนฝั่งลาวก็เหมือนกันหลวงพ่อก็เรียนมาจากฝั่งลาวคนไทยอีสานก็เหมือนคนคนโบราณก็ ห้ามจุดธูปดอกเดียวห้ามกราบศพห้ามกินของงานศพเราศาสนาพุทธ แต่เรางมงายอีกเข้าใจ ตายแล้วก็ยังเรียกพ่อเรียกแม่มันไม่ใช่พ่อใช่แม่เราตอนนี้ไปงานศพ ทำไงดีไปได้หลวงพ่อไม่ได้ห้ามไป จุดธูปสามดอก กราบที่พระพุทธรูป ถ้าเกรงใจก็ไปยกมือไหว้ที่รูปอย่าไปยกมืออย่าไปกราบศพ แล้วอย่าไปกินของมัน แม้แต่น้ำ ใช่ไหมแต่ไม่ใช่ครับ บ้านหลวงพ่อนี่ศพอยู่ใกล้ๆบ้านศพ ใช่ไหมบ้านคนตายอยู่ใกล้ กูแห่กูแหนไปกินแห่แหนยังไม่พอกูห่อกลับมาบ้านอีก บ้านเจ้าเป็นบ่ เป็นบ่บ้านเจ้า คือกันนั่นแหละเข้าใจนี่ก็ห้าม โบราณเขาถือคนไหนดวงตก ทุกคนมีอากาศดวงตกจิตตก คนไหนเจ็บไข้ได้ป่วยทุกคนมีอากาศเจ็บไข้ได้ป่วย โบราณเขาถือ คนไหนเป็นแผลโดยเฉพาะเป็นแผลเบาหวานที่ถูกมีดถูกไม้ถูกรถเฉี่ยวรถชนมา ห้ามไปเผาศพแผลมันผุพองเน่าเปื่อย หมอรักษาไม่หายวิจัยไม่ถูกตัดแข้งตัดขาทิ้งทันที คนไหนมีท้องอีกบอกลูกบอกหลานต่อไปคนไหนมีท้องอ่ะท้องเล็กท้องโตก็แล้วแต่ห้ามไปเผาผี ห้ามไปเผาศพห้ามไปกราบศพตอนนี้เด็กเกิดมาวิกลจริตเป็นเปี้ยเป็นง่อย โตมาผีเข้ามามันเอาแต่ใจชักดิ้นชักงอป่วยรักษาไม่หายคนไหนมีเด็กมีเล็กก็ห้ามไปอีกห้ามไปเผาศพเด็กกลับมานอนไม่หลับนอนสะดุ้งผวาเจ็บไข้ได้ป่วยไม่รู้จะหายตอนนี้มันโตมา มันเอาแต่ใจ มันอยากได้อะไรมันชักดิ้นชักงอเห็นลูกข้างบ้านเราไหมน่ะ นั่นแหละลูกผีลูกเปรตอะไรตัวเนี้ยมันบอกยากดื้อยาก มันบอกไม่ฟังหรอกมันตีพ่อตีแม่เห็นไหมมันตีพ่อตีแม่โตมาแล้ว มันจะเอาอะไรมันฆ่าพ่อฆ่าแม่เห็นไหมข่าวออกอยู่นะนะพวกเนี้ยเขาห้ามคนไหนมีเด็กมีเล็กคนไหนสักเสกเลขยันอย่างพ่อเดี๋ยวนี้ผู้หญิงสักกันเยอะ สักเสกเลขยันก็ห้ามไปกินของงานศพห้ามไหว้ศพ ก็จะห้ามกราบศพ คนไหนสักเสกเลขยันคนไหน เรียนวิชาเข้ามาคนไหนมีครูบาอาจารย์มา เข้าใจ ทุกคน มีครูบาอาจารย์ไหม รู้จักไหมครูบาอาจารย์ตัวเอง รู้จักเปล่า ข้างหลังมีครูบาอาจารย์ไหมนะนั่งอยู่นั่น ไม่มี เข้าใจ คนไหนหลวงพ่อเปรียบเทียบให้ฟังหลวงพ่อไม่ได้ว่าใคร คนไหนไม่มีครูบาอาจารย์เปรียบเทียบเหมือนสัตว์เดรัจฉานเหมือนวัวเหมือนควายเหมือนหมาเหมือนแมว เห็นไหมมันโตมาเท่าพ่อเท่าแม่มันเอาพ่อแม่ทำลูกทำผัวหมดมันปี้กันหมดเอากันหมดสัตว์เดรัจฉานไม่มีพ่อมีแม่แต่เราเป็นสัตว์ประเสริฐเป็นมนุษย์ผู้ประเสริฐมีครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์คนแรกของเราคือใคร หลวงพ่อจะบอก เข้าใจ พ่อแม่ครูบาอาจารย์คือพ่อแม่เรา คนแรกของเราครูบาอาจารย์คนแรกของเราคือพ่อคือแม่ เรากินข้าวไม่เป็นใครสอนให้กินเป็น รู้จักป่ะ เราจับช้อนไม่เป็นใครสอนให้เราจับช้อนเป็น เข้าใจกินข้าวไม่เป็นพ่อแม่สอนให้กินเป็นตอนนี้พูดไม่เป็นใครสอนเรา พ่อแม่ พาเราสอนเราเรียกพ่อเรียกแม่เรียกพี่แฟนะอาเป็น เข้าใจพ่อแม่ครูบาอาจารย์คนแรกอย่าไปลบหลู่เพราะคุณพ่อคุณแม่ เราเดินไม่เป็นใครสอนอีก พ่อแม่เราจับไม้จับมือเดินจนเป็นวิ่งจนเป็นใส่เสื้อใส่ผ้าไม่เป็นพ่อแม่ก็สอนเราใส่เองจนเป็นพ่อแม่เราครูบาอาจารย์คนแรกของเราแต่ตายแล้วไม่ใช่พ่อแม่เราแล้ว ก็ตัดญาติขาดมิตรอยู่คนละภพละภูมิแยกแยะให้ถูกอย่าพาลูกพาหลานไปกราบผีกราบเปรตอย่าไปไหว้ผีไหว้เปรตตอนนี้พากันไปมาแล้วเป็นยังไง เดี๋ยวนะนั่งรถเข็นอยู่เนี่ย โน่นเสื้อดำๆหน้าดำค่ำเครียดอยู่ เข้าใจพวกผีพวกเปรตเข้ามาเจ็บไข้ได้ป่วยทีนี้ปวดปวดแข้งปวดขาปวดหลังปวดไหล่นอนไม่หลับนอนสะดุ้งผวา ไปหาหมอหมอหาโรคไม่เจอวิจัยไม่ถูกหมอว่าเป็นโรคอะไร โรคซึมเศร้า โรคซึมเศร้าบางคนเป็นหนักฆ่าตัวตายโดดตึกตายยิงตัวตายผูกคอตาย อะไรโรคซึมเศร้าคือโรคผีเข้า เนี่ยเราไปกราบผีกราบเปรตตอนนี้ผีเข้ามาเจ็บเนื้อเจ็บตัวปวดหัวปวดท้องปวดไหล่ผัวเมียไปด้วยกันกลับมาทะเลาะกันแยกกันทันที จะแยกเนี่ยเราไปอย่าไปกราบผีอย่ากราบเปรตอย่าไปกินของผีของเปรตเราเป็นมนุษย์ผู้ประเสริฐ เนี่ยมนุษย์ผู้ประเสริฐเรามีศีล มีศีลไหมเราเรา แต่เรามีศีลมนุษย์ผู้ประเสริฐมีศีลมีศีลห้าอย่าไปกราบผีอย่าไปตามอย่างเยี่ยงผีผีไม่มีศีล ผีมีศีลไหม มีไหม ไม่รู้อีก เราถึงโง่กัน ใช่ไหมบอกศาสนาพุทธแต่เราโง่ไปกราบผีผีไม่มีศีล เวลาเขาเลี้ยงผีเลี้ยงด้วยอะไร บ้านเจ้าเลี้ยงผีเรื่องเลี้ยงด้วยอย่าง เวลาเขาเลี้ยงผีเลี้ยงด้วยเหล้าไหไก่ตัวหัวหมูพร้อม เข้าใจเหล้าไหไก่ตัวหัวหมูพร้อมมันเข้ามาหาหลวงพ่อมันมาขอกินขอกินเหล้าขาวหนึ่งขวด กินเบียร์หนึ่งขวด แม่โขงหนึ่งขวดยังไม่พอมีหัวหมูพร้อมมีเป็ดพร้อมมีไก่พร้อมยังไม่พอบุหรี่ยาซองบุหรี่ยาเส้นไปพิจารณาเห็นวงเหล้าวงยาที่ไหนมันต้องมีกับแก้มพร้อมมีเหล้ามีเบียร์พร้อมหลวงพ่อก็เคยเป็นผีเป็นเปรตมาก่อนแต่นี้ใครได้ผัวผีเมียผีบ้างที่ผ่านมาเนี่ย จะได้ไหม เผลอๆเจ้าก็เป็นผีมาก่อนเหมือนหลวงพ่อ ใช่ไหมเออมีงานทีฉลองกันโอ้ ว่าผีพวกเปรตมันกินตลอดว่าจะค่ำเย็นมาเย็นมา พอโพเพมันออกหากินเหล้ามายาตอนนี้คนถูกผีมาถึงนอนไม่ค่อยหลับตัวนี้ ใช่ คนถูกผีมามันนอนไม่หลับกลางค่ำกลางคืนนอนไม่หลับอ่ะ ใช่ไหมนี่เราจะไปกราบผีกราบเปรตเราเป็นมนุษย์ผู้ประเสริฐมีสิ่งมงคลอยู่กับเนื้อกับตัว สิ่งมงคลคืออะไรคือศีลคือธรรม วันโกนวันพระเรานุ่งขาวห่มขาวสวดมนต์ไหว้พระหาแต่สิ่งมงคลเข้าเนื้อเข้าตัวอย่าไปหาสิ่งอัปปวมงคลเข้าตัว แต่เราไม่ใช่ครับ โง่ผู้ขนกลับมาหมดเลยขนกินมาหมดงานศพเขาเรียกงานอะไร งานเนี่ย ถ้าคนลาวฟังลาวฟังเวียงจันทร์ว่างานเฮียนดีคนอีสานว่างานเฮียนดีว่าซั่นใช่ไหมแต่คนไทยเขาเรียกงานอัปปวมงคล ทุกอย่างในงานศพเขาเรียกอัปปวมงคลตรงนั้น แต่เราฟาดเรียบ งานศพเขาเรียกงานอัปปวมงคลใช่ไหมถ้างานมงคลล้างท้องไปกินได้เลยแต่งานอัปปวมงคลอย่าไปอยู่ไปกินไปได้ไปช่วยบุญเขาทำบุญกับเขางาน มงคลงานอะไรอ่ะทำบุญเจ็ดวัน ร้อยวันห้าสิบวันโกนจุกงานแต่งบวชหน้าขึ้นบ้านใหม่พวกนี้พระพระไปพระไปเชิญเทวดาลงให้สักเคกาเมจเปรให้เข้าใจนั่นคืองานมงคลอ่ะเราเลือกทำเอา อันไหนอยากได้มงคลเยอะๆก็ไปงานมงคลเยอะๆ ถ้าอยากได้ของอัปปวมงคลก็ไปงานศพเขาเรียกงานอัปปวมงคล เข้าใจแต่ไม่ใช่ครับ เราศีลห้ายังไม่พอเลยนี่มีศีลห้าก็โง่พอแล้วพระบ้านหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเจ้าเจ้าวาดตายเขาก็นิมนต์พระมาเจ้าคณะตำบลมั่งเจ้าคณะอำเภอบ้างด็อกเตอร์บ้างพระมหาบ้างพระครูบ้างปลัดพระปลัดบ้างโง่ เข้าใจศีลต้องสองร้อยยี่สิบเจ็ดบวชยี่สิบสามสิบพรรษายังไปจุดธูปดอกเดียวไปกราบผีอ่ะหลวงพ่อท่านตายแล้วก็เป็นผีไม่ใช่เป็นเทวดาไม่ใช่เป็นพระอรหันต์แล้วมีหลวงตามหาบัวเป็นพระอรหันต์ได้หลวงปู่มั่นได้เป็นพระอรหันต์ตายแล้วเขาก็กระดูกเขาเป็นแร่เป็นธาตุเป็นทิพย์หมดแล้ว แต่พวกเรายังโง่ยังกราบผีกราบเปรตกัน เข้าใจพระศีลต้องสองร้อยยี่สิบเจ็ดไปพาโยชโยมไปกราบผีกราบเปรตหลวงพ่อเนี่ยบวชมาหลวงพ่อก็ไม่ไม่กราบแม้แต่แม่ตัวเอง ตายแล้วไม่ใช่พ่อใช่แม่หลวงพ่อก็ขนเงินขนทองขนทุกอย่างไปทำบุญกับเขาหลวงพ่อก็ไปนั่งดูเขาทำ อย่าไปกราบพ่อแม่เราตายแล้วเป็นผีเป็นเปรตจำไว้ บอกลูกบอกหลานต่อไปถ้าไปมาแล้วก็วุ่นวายอย่างนี้หรอกเดี๋ยวนี้ผีมันเยอะ ทำไมผีเยอะเพราะเราไปกราบผีกราบเปรตเจ้าใหญ่นายโตเห็นไหม ไปถึงกราบผีกราบเปรตตอนนี้ผีพวกผีพวกเปรตมันครองเมืองแล้วเดี๋ยวนี้ วุ่นวายหมด พระอยู่ดีๆวัดอยู่ดีๆมันก็ไล่ทุบวัดทุบวาทิ้งพระทำอะไรมันไล่เตะไล่กระทืบเห็นไหมวัดธรรมกายอ่ะโดนผีกระทืบเอา เข้าใจ พอแล้ว พูดมากไม่ได้เดี๋ยวมันทหารมันจะไล่เตะเอา เข้าใจนะเราแยกแยะถูกเราเป็นมนุษย์ผู้ประเสริฐมีศีลมีศีลห้าอย่าไปกราบผีอย่าไปกราบเปรตพ่อแม่เราตายแล้วเป็นผีเป็นเปรตตอนนี้เราจะกราบพ่อกราบแม่กราบได้ตอนไหน กราบได้ตอนไหน ตอนมีชีวิตนี่คือพ่อคือแม่เรารีบกราบนะอย่าไปกราบตอนเป็นศพนั่นเสียใจค่ะไปกราบผีค่ะเราจะกราบพ่อกับแม่วันเกิดเราทุกคนถึงวันเกิดทุกปี แต่วันเกิดเราเนี่ยจะกราบพ่อกับแม่หรือวันแม่ วันพ่อแม่เราก็ถ้าคนโบราณทำขันห้าขึ้น หรือพวงมาลัยก็ได้ เนี่ยวันเกิดที่เราก็ซื้อเสื้อซื้อผ้าไปให้แม่เรา ดอกไม้พวงมาลัยขันห้าไป ไปล้างเท้าให้เขาท่านก็ดีถ้าเป็นมาได้มีเงินมีทองซื้อเสื้อซื้อผ้าไปอาบน้ำชำระร่างกายเปลี่ยนให้เขาทีละ ปีละชุดละชุด พ่อแม่เราคือพระอรหันต์ของเรา พอทำเสร็จเขาก็ผูกแขนผูกมือให้เขาก็ให้อวยพรให้เราพ่อแม่เราเป็นพระอรหันต์รีบกราบรีบทำตั้งแต่ตอนเรามีชีวิตถ้าตายแล้วไม่ใช่พ่อใช่แม่เราแล้วเข้าใจ อ่ะพอแล้ว ตั้งใจกรวดน้ำ ข้างหลังตาเขียวใส่หลวงพ่อแล้ว